ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง Money Hero นะคะ เรามาร่วมสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ค่ะ และแน่นอนเจอกันแบบนี้นะคะ ทุกท่านอยู่ในช่วงของเล่าข่าวหุ้นกับชูก้าปณิตานั่นเอง วันนี้นะคะมาเปิดโผอีกแล้วมีทั้งสิ้น 12 หุ้น 12 ตัวที่อยู่ในเซ็ตร้อยน่าสนใจยังไงก็เนื่องจากว่า 12 ตัวนี้นะคะ RSI เขาต่ำรวมถึง upside สูง หุ้น 12 ตัวนี้จึงเป็นหุ้นกลุ่มที่มองว่าน่าเก็บสะสมนั่นเองค่ะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังข่าวนี้กันนะคะ สำหรับข่าวนี้ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ CGS CIMB เนี่ยเขาได้มีการเปิดเผยผ่านบทวิเคราะห์รายวันว่าได้วิเคราะห์หาหุ้นที่น่าสนใจจากการปรับฐานลงมาของตลาด โดยใช้ indicator นะคะ ตัวที่ชื่อว่า RSI หรือว่า Relative Strength Index เนี่ยมาเป็นเครื่องชี้วัดค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ RSI ของตลาดเนี่ยอยู่ที่ 59.66 จึงทำการ screening หุ้นในกลุ่มของเซ็ตร้อยที่มีระดับ RSI ต่ำกว่า 50 มาศึกษา จึงพบว่านะคะมีหุ้นอยู่ทั้งหมด 37 บริษัทในเซ็ตร้อยค่ะ ที่ RSI นะคะของเขาเนี่ยต่ำกว่า 50 โดยหุ้นที่มี RSI ต่ำเนี่ยกลับมามี upside สูง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยน่าสนใจ หลังจาก 37 ตัว 37 หุ้นนะคะเขาลองคัดออกมา แล้วก็ดูว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยมี upside ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดูดีนะคะ เขาก็เลยได้มา 12 ตัวที่น่าจะทยอยสะสมประกอบไปด้วย 1 ค่ะ BCH นะคะ RSI เนี่ยอยู่ที่ 32.71 มี upside อยู่ที่ 28% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยของ Bloomberg Consensus นะคะอยู่ที่ 28.00 บาท CHG นะคะ RSI นะคะอยู่ที่ 33.82 มี upside อยู่ที่ 24% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 4.43 บาท BDMS นะคะ RSI อยู่ที่ 36.99 มี upside อยู่ที่ 17% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 26.08 บาท OSP ค่ะ ได้ RSI อยู่ที่ 37.74 มี upside อยู่ที่ 17% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 40.50 บาท CBG นะคะ RSI อยู่ที่ 38.60 มี upside อยู่ที่ 16% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 150.6 บาทค่ะ SCC RSI อยู่ที่ 42.14 มี upside อยู่ที่ 23% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 506 บาทค่ะ ศุภาลัยนะคะได้ RSI ที่ 43.59 มี upside 20% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 24.65 บาท BJC ค่ะ RSI อยู่ที่ 44.35 upside อยู่ที่ 11% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยอยู่ที่ 37.66 บาท B Grim นะคะ RSI คำนวณได้ที่ 44.46 มี upside อยู่ที่ 29% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 5.44 บาท สเต็กนะคะ RSI อยู่ที่ 45.61 มี upside อยู่ที่ 30% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 16.50 บาท อมตะนะคะ RSI อยู่ที่ 45.62 มี upside อยู่ที่ 13% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ 20.27 บาท อิชินะคะ มี RSI อยู่ที่ 46.21 มี upside อยู่ที่ 31% จากราคาเป้าหมายเฉลี่ยเนี่ย 14.80 บาทนั่นเองค่ะ เมื่อได้หุ้นทั้ง 12 ตัวออกมาแล้วนะคะ ก็ลองไปจัดอันดับเปอร์เซ็นต์ของ upside กันดูค่ะ โดยภาพรวมนะคะจะเห็นว่าหุ้นทั้ง 12 ตัวนี้นะคะ มี upside มากกว่า 10% ทั้งสิ้นเลย นอกจากนี้นะคะ หุ้นที่มี upside มากที่สุดคือหุ้นอิชิค่ะ upside 31% หุ้นสเต็กนะคะ มี upside 30% รองลงมานะคะ ถ้ามองดูในส่วนของหุ้นในกลุ่มที่มี upside มากกว่า 20% ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นอิชิ สเต็ก บีกริม BCH CHG SCC และสุภาลัยนั่นเองค่ะ โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะสำหรับข่าวนี้ในส่วนของหุ้นที่มี RSI ต่ำ มี upside สูง แล้วก็น่าทยอยเก็บ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับข่าวนี้นะคะ เขาได้ให้ราคาเป้าเฉลี่ยจาก Bloomberg Consensus มาด้วย คิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้นะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนอันดับแรกนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ค่ะ และหากต้องการสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ อ่านบัญชีโดเนทด้านล่างคลิปนี้ได้เช่นเคยนั่นเองค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นประจำวันนี้นั่นเองค่ะ ยังไงก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอ่านเนื้อหาข่าวเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ www.efinancethai.com นะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้คอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันในช่วงของเล่าข่าวหุ้นนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังขอขอบคุณทุกคำแนะนำที่ติชมกันเข้ามาด้วยสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้นะคะ ทุกท่านอยู่กับชูก้าปณิตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นนะคะ เสียงนี้แบบนี้นะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนะคะ ชูก้าปณิตานะคะ เดี๋ยวขอฝาก Instagram Facebook แล้วก็ YouTube Channel ไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปเสพคอนเทนต์อื่นๆเพิ่มเติมได้นะคะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับเล่าข่าวหุ้นในวันนี้ก็ต้องไปจริงๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ